สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนแพทริกจากช่อง EAZY IT นะครับ วันนี้จะมาสอนเพื่อนๆในการทำอีโมจิให้เปลี่ยนแปลงไปตามข้อมูลที่เราต้องการนะครับผม อย่างเช่นในตารางนี้ก็คือเพื่อนจะเห็นว่าตัวหน้าอีโมจิเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปตามคะแนนที่ผมกำหนดขึ้นมานะครับของแต่ละวิชา อย่างเช่นเลขเนี่ยผมให้100มันก็จะเป็นหน้ายิ้มใช่ครับ อังกฤษให้ 70 ก็เป็นหน้าเฉยๆสังคมได้0เลยก็เป็นหน้าบึ้ง ถ้าผมลองเปลี่ยนจากสังคมเนี่ยเป็น 80 ดู มันก็จะเป็นหน้ายิ้มนะครับผม ถ้าเปลี่ยนเป็น 65 ก็จะเป็นหน้าเฉยๆนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเพื่อนๆว่ามันจะทำยังไง ครับผมสำหรับวิธีการสร้างอีโมจินะครับผมก็อย่างแรกเนี่ยผมขออนุญาตก๊อปข้อมูลมาก่อน ซึ่งผมก๊อปมาแล้ว ก็จะเป็นข้อมูลส่วนแรกก็เป็นตารางนะครับผมที่เป็นตารางข้อมูลของเรา ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นส่วนที่เป็น criteria หรือว่าเกณฑ์ในการที่เรากำหนดนะครับว่าถ้าเกิดมันได้มากกว่าจำนวนเลขที่เรากำหนด หรือว่าได้น้อยกว่า หรือว่าได้อยู่ระหว่างเนี่ยมันจะโชว์เป็นในรูปแบบไหนนะครับผม ก็จะเห็นว่าปกติแล้วเนี่ยวิธีการสร้างตัวสถานะที่ระบุว่าถ้าได้คะแนนเท่านี้มันให้สีมาออกมาเป็นแบบลักษณะไหนก็เราใช้ conditional formatting นะครับผมโดยการลากตัวข้อมูลตรงนั้น แล้วก็เสร็จแล้วก็มากดตรงแท็บ conditional formatting นะครับแล้วก็มาที่ icon set แล้วก็ แล้วแต่ว่าเราอยากจะได้รูปแบบไหนก็กดไปนะครับผมซึ่งเราก็สามารถปรับ ในส่วนของ criteria ได้โดยการกด manage rule นะครับแล้วก็ edit rule ตรงนี้ก็สามารถกำหนดได้ว่าถ้าเกิดมันเป็นสีเขียวนะอยากให้ value เนี่ยมันมากกว่าเท่าไหร่ ถ้าเป็นสีเหลืองเนี่ยอยากให้มันมากกว่าเท่าไหร่ หรือถ้าเป็นสีแดงให้น้อยกว่าเท่าไหร่ ในลักษณะนี้ก็สามารถกำหนดได้ แต่ว่าข้อจำกัดมันคือเราไม่สามารถเปลี่ยนไอคอนได้ตามที่เราต้องการนะครับ มันจะมีอยู่ค่อนข้างจำกัด โอเคครับ อันนี้คือวิธีการสร้าง conditional formatting แบบเร็วๆนะครับผม โอเคครับ ก็สำหรับการสร้างอีโมจินะครับ เพื่อนๆ ตอนแรกเนี่ยต้องกดไปที่ตัว insert ก่อนนะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นก็มากดที่ symbol นะครับ แล้วก็มากด symbol อีกครั้งหนึ่งทีนี้เนี่ยให้เพื่อนๆเลือกที่ตัวฟอนต์ที่ชื่อว่า Wingdings นะครับผม ซึ่งมันก็จะมี Wingdings ธรรมดา Wingdings 2 Wingdings 3 ให้เลือก Wingdings ธรรมดานะครับผม ทีนี้เพื่อนๆจะเห็นแล้วว่ามันมีไอคอนที่เราสามารถใช้ได้นะครับ symbol ที่เราสามารถใช้ได้เยอะแยะไปหมดเลย ซึ่งตรงเนี้ยผมจะขออนุญาตใช้เป็นตัวหน้าอีโมจิแล้วกัน เป็นหน้านี้นะครับ ให้เพื่อนสังเกตนะครับว่า character code นะครับผม มันจะเขียน character code 40 74 เอาไว้นะครับผม ซึ่งตรงเนี้ย เพื่อนอาจจะต้องจำไว้ว่าถ้าเป็น 74เนี่ยเป็นหน้ายิ้มนะครับ ถ้ามากดที่ 70ตัวหน้าเฉยๆก็จะเป็น 75 นะครับผม หน้าบึ้งก็เป็น 76ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าแต่ละโค้ดเป็นยังไง แล้วก็ กด cancel มาก่อนนะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นมาที่สถานะ เราลองดูวิธีการทำให้อีโมจินั้นมันขึ้นมาในเซลล์นั้นๆนะครับ ก็ตอนแรกใช้สูตร CHAR แล้วก็ใส่ตัวเลขไปตะกี้นี้ ถ้าเป็นหน้ายิ้มก็เป็น 74 ใช่ไหมครับ แล้วก็ปิดวงเล็บ ทีนี้เพื่อนจะเห็นว่ามันยังไม่ขึ้นมา มันเป็น J ทีนี้เราทำยังไงให้มันขึ้นมา เราต้องมากดที่บริเวณฟอนต์นะครับผม เปลี่ยนเป็น Wingdings นะครับ นี่มันจะขึ้นมาละ ผมขยายใหญ่หน่อยแล้วกัน จะได้เห็นชัดมากขึ้น โอเค ทีนี้อันนี้คือขั้นแรกนะครับ ว่าเราจะทำยังไงให้ symbol นั้น หรือว่า emoji มันเกิดขึ้นมานะครับผม ครับสำหรับต่อมาก็จะเป็นการตั้ง condition นะครับผมโดยใช้ if s เนี่ยในการระบุทำให้ emoji เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปตามที่เราต้องการนะครับผม ซึ่งผมก็จะใช้ตัว if s ในการทำในลักษณะนี้นะครับ ผมก็กำหนดขึ้นเป็น if s b7 คือไอตัวคอลัมน์ที่เราเป็นข้อมูลของเรานะครับ ถ้าเกิดข้อมูลเราเนี่ยมันมากกว่าเท่าไหร่ 80 ก็คือ f2 นะครับ แล้วก็มา fix เอาไว้ value จะให้มันโชว์อะไร ก็คือเป็น char 74 นะครับ ให้มันโชว์หน้ายิ้ม แต่ถ้ากรณีที่ข้อมูลตรงเนี้ยมันอยู่ระหว่าง 50 กับ 80 นะครับผมก็จะใช้ตัว and แล้วก็ถ้า and เนี่ย b7 มากกว่า 50 นะครับ แล้วก็ lock cell และน้อยกว่า b7 และ b7 น้อยกว่าเท่ากับ 80 นะครับผม แล้วก็ lock cell ให้มันโชว์เป็น char 75 นะครับผม condition สุดท้ายคือถ้ามันน้อยกว่าเท่ากับ 50 ให้มันโชว์เป็นหน้าบึ้งนะครับ ก็คือ b7 น้อยกว่าเท่ากับ F4 หรือว่าช่อง 50 นะครับ แล้วก็ล็อกเซลล์ให้มันโชว์เป็น char หน้าบึ้งคือ 76 ใช่ไหมครับ เหมือนที่ผมบอกตอนนั้น โอเค ทีนี้เราลองลากเซลล์ลงมา แล้วก็มาเช็คว่าถูกไหม ก็คือ100เนี่ยหน้ายิ้ม โอเค คือมากกว่าเท่ากับหน้ายิ้มใช่ไหมตรงกลางก็คือจะเป็นหน้าเฉยๆ ถึง 50 ระหว่าง 50 ถึง 80 เนี่ย 60 ก็เหมือนกันเฉยๆ ส่วนถ้าต่ำกว่า 50 หรือเท่ากับ 50 เนี่ยจะเป็นหน้าบึ้งนะครับผม โอเค ดังนั้นตรงนี้เราก็จะได้ในลักษณะนี้แล้ว ถ้าเราลองเปลี่ยน condition ตัว criteria ดู ปรับให้มันต่ำลง ตรงนี้ผมผูกสูตรเอาไว้นะครับ คือเท่ากับอันนี้เอาไว้ เราจะได้ไม่ต้องคีย์สองครั้งไอ้นี่ก็เท่ากับเอาไว้นะครับพอดีอันนี้มันยังไม่ถึงเราลองดูสักแบบ 69 แล้วกัน ทีนี้อังกฤษจะเปลี่ยนแล้ว เพราะว่าถ้ามากกว่า 69 เนี่ย มันจะเป็นหน้ายิ้มนะครับผม โอเคสมมุติว่าผมตั้งเป็น40 ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนแล้ว วิทยาศาสตร์ก็จะขึ้นมาหน้าเฉยๆ จากตอนแรกเป็นหน้าบึ้งนะครับผม ครับสำหรับต่อมาก็จะเป็นการกำหนด conditional formatting ให้กับตัว emoji ของเรานะครับ ขั้นแรกเราก็ลากมาที่ตัว field emoji ของเรา แล้วก็มากด conditional formatting นะครับ แล้วมากด new rule นะครับผม จากนั้นเนี่ยมาเลื่อนมาตรง format only cells that contain นะครับ เปลี่ยนจาก between เป็น equal to นะครับผม แล้วก็เท่ากับ char หน้ายิ้มคือ 74 ใช่ครับ แล้วก็เปิดวงเล็บแล้วก็ปิดวงเล็บ แล้วมากดที่ format นะครับผม หลังจากนั้นตรงฟอนต์เนี่ยเราผมเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วกัน ผมก็เปลี่ยน color เป็นสีเขียว แล้วก็มากดที่ bold คือตัวหนา มากดที่ fill นะครับ แล้วก็มากดที่ตัวผมเลือกเป็นสีฟ้าแล้วกัน แล้วกดโอเค แล้วก็กดโอเค เพื่อจะเห็นแล้วมันจะเด้งขึ้นมา แล้วกำหนด condition ที่ 2 คือ new rule เหมือนกัน แล้วมากำหนดonly cells that contain cell value เปลี่ยนเป็น equal to เท่ากับตัว char 75 นะครับ ซึ่งเป็นหน้าเฉยๆ เรามากดตรง format แล้วก็ fill เป็นสี น้ำเงินเข้มละกัน ส่วนฟอนต์เอาเป็นสีเหลืองเอาสีส้มละกัน แล้วก็ตัวหนา กดโอเคนะครับผมขึ้นมาแล้วสำหรับ condition สุดท้ายก็คือเป็นหน้าบึ้งนะครับ new rule เหมือนเดิม แล้วก็มากดที่ format only cells เปลี่ยน between เป็น equal to เท่ากับ char เปิดวงเล็บ 76 คือหน้าบึ้งนะครับ แล้วก็ format ฟอนต์เนี่ยมาเป็นสีแดงแล้วกัน แล้วก็ fill เป็นสีดำเลย กดโอเค กดโอเค โอเค เรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะได้ตัวลักษณะนี้ขึ้นมาแล้ว ทีนี้เราลองมา test เราจะเปลี่ยนตัว criteria เราแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงไปตามที่เราต้องการหรือเปล่า สมมติอังกฤษเป็น 70 ใช่ไหมผมเปลี่ยนเป็นให้มันต้องการให้มันเป็นหน้าเฉยๆเนี่ยผมจะเปลี่ยนตัวนี้เป็น 75 เนี่ย โอเค เปลี่ยนเป็นหน้าเฉยๆแล้ว ตัวน้อยกว่าเนี่ย สมมติผมบอกว่าน้อยกว่า 60 เนี่ย เป็นหน้าบึ้งเลยนะ ทีนี้ต้องถ้าน้อยกว่า 60 อ่ะ หรือเท่ากับ 60 เป็นหน้าบึ้ง ภาษาไทยก็เปลี่ยนแล้ว โอเค แล้วก็ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนตัวนี้ เปลี่ยนสี แล้วก็สามารถใช้ตัว conditional formatting ตรง data rules ได้นะครับ เราก็สามารถกำหนดเปลี่ยนแปลงได้ตรง edit rule แล้วก็มาเปลี่ยนได้ทีหลังนะครับผม โอเคครับผมก็จบไปกับคลิปการสอนตัว Emoji ให้เปลี่ยนแปลงไปตามข้อมูลที่เราต้องการนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด subscribe ให้ช่อง EAZY IT เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปในอนาคตนะครับผมวันนี้แพทริกจากช่อง EAZY IT ขออนุญาตลาไปเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ